สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sky Said That นะคะ วันนี้นะคะเราไม่ได้มา pick a card หรือว่า pick a deck นะคะ แต่ว่าเราจะมารีวิวไพ่กันนะคะ โดยสำหรับที่เราจะรีวิวกันวันนี้นะคะ ก็คือ Archangel Power Tarot Cards นะคะ โดย กล่องนี้นะคะก็จะค่อนข้างใหญ่เหมือนกันเนาะทำโดย Radleigh Valentine อ่านไม่ออก <laughs> นะคะ ใน deck นี้นะคะจะมีทั้งหมด 78 ใบนะคะ เป็นเหมือนตามปกติเลยเนาะ ผลิตโดย Hay House นะคะ แล้วก็ปริ้นที่ จีนนะคะ ถ้าจำไม่ผิดใช่ ปริ้นที่จีนนะคะ กล่องจะเป็นกล่องกระดาษนะคะ แล้วก็ในสำรับเนี่ยก็จะมาพร้อมกับไพ่แล้วก็หนังสือเป็นคู่มือนะคะ ทีนี้ไพ่นะคะสำรับนี้เนี่ยจะเป็นขอบทองนะจ๊ะ คู่มือนะคะเขาก็จะมีบอกนะคะว่า จะมีวิธีการวางไพ่อะไรยังไงบ้างนะคะ รวมทั้งบอกความหมายนะคะ แต่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โดยจะมีไพ่ Major Arcana ทั้งหมด 22 ใบนะคะ เราก็มาดูที่สำรับกันเลย รูปด้านหลังนะคะจะเป็นเหมือนธงชาติ 4 อันนะคะ ซึ่งก็จะบ่งบอกถึงธาตุทั้งหมด 4 ธาตุนะคะ ดิน น้ำ ลม แล้วก็ไฟนะคะ แล้วก็ในตัวไพ่ของ Minor Arcana เนี่ยเขาก็จะบอกด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้เราจะมาดูต่อว่า มีอะไรบ้างนะคะ ไพ่ที่เป็น Major Arcana นะคะ ก็จะเป็นสีม่วง นะคะ นี่สีม่วงนะคะ แล้วก็ไพ่ที่เป็นพลังงานธาตุน้ำนะคะ เอ้ย เป็นธาตุดินนะคะ ธาตุน้ำถูกแล้ว <laughs> ธาตุน้ำจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นธาตุดินเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะ เดี๋ยวเราเอาให้ดูกันนะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นธาตุลมเนี่ยจะเป็นเหมือนสีน้ำเงินนะคะ อยู่ไหนเอ่ย เราเรียงไว้แล้ว นี่นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นธาตุไฟนะคะ จะเป็นสีส้ม นะคะ ซึ่งแต่ละธาตุเนี่ยค่ะ เขาก็จะบอกนะคะ อย่างเช่นธาตุน้ำก็จะเป็นราฟาเอลนะคะ ถ้าเป็นธาตุดินก็จะเป็นเอเรียล แล้วก็ถ้าเป็นธาตุลมจะเป็นไมเคิล แล้วก็ถ้าเป็นธาตุไฟจะเป็นกราเบลนะคะ ซึ่งจะเป็นเหมือนเป็น angel นะคะ ของ ก็เป็นต่างชาติแหละเนาะ โดยในแต่ละใบนะคะ นอกจากจะบอกแล้วนะคะว่าเป็นอะไรบ้างเนี่ย ก็จะมีตัวเลขบอก ข้างบนนะคะ อย่างอันนี้เป็น Ace of Raphael ก็จะเป็น 1 ถ้วย 2 ถ้วยอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์ Leap of Faith ก็คือเป็น The Fool นะคะ แล้วข้างล่างเนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนกับว่า คำอธิบายค่ะ อันนี้สำหรับผู้ที่เริ่มต้นเนาะ ก็จะค่อนข้างดีเลย เพราะว่าเราก็จะสามารถรู้ด้วยนะคะ ว่าจะมีคำอธิบายว่าอะไรบ้าง นะคะ อย่างเช่นใบนี้นะคะ ก็คือเขาก็บอกว่าเป็นให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ให้ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ แล้วก็ทำอะไรที่ตัวเองรู้สึกมีความสุข ซึ่งก็จะเป็นเหมือน The Fool ที่แบบว่าเป็นมนุษย์เจ้าสำราญนะคะ เป็นเบิกบานเนาะ แล้วก็ ในไพ่ Rider Waite นะคะ ก็จะเป็นเหมือนเด็ก แล้วก็จะมีสุนัขเนาะ อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะค่อนข้างแบบว่าเกี่ยวข้องกับ Angel นิดนึง ก็จะมี Angel อยู่ข้างบนด้วย นะคะ อันนี้ก็จะเป็น The Magician นะคะ ก็จะมี Angel อยู่เช่นกัน อันนี้ The High Priestess นะคะ The Empress นะคะ สวยมากนะคะสำหรับนี้เนาะ The Emperor นะคะ Divine Guidance อันนี้คือจะเป็น The Hierophant นะคะ The Lovers ก็จะเป็นคู่รัก แล้วก็จะมี Angel คือสังเกตได้ว่าทุกอันก็จะค่อนข้างที่จะมี Angel อยู่ข้างบนด้วย นะคะ The Chariot เนี่ยก็จะมีปีกเหมือนกัน Chariot แล้วก็จะมีม้าวิ่งเปรียบกับ Rider Waite ได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็จะมีบอกด้วยว่าเป็น Archangel Metatron อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น Justice นะคะ ก็จะมีปีกสวยมาก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นจริงๆจะเป็น The Hermit นะคะ แล้วก็มี The Wheel of Fortune ก็จะเป็นกงล้ออยู่ตรงนี้ แล้วก็มีน้ำไหลนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Strength อันนี้ Perspective ก็จะเป็นกลับหัวเป็น The Hangman นะคะ แล้วก็มี Peace Peace อันนี้ก็จะเป็น The Death นะคะ แล้วก็มี Solutions อันนี้ก็จะเป็น Temperance นะคะ ก็จะเป็นเหมือน มีสองถ้วยเหมือนกัน เราก็สามารถสังเกตได้จากรูปอันนี้กับ Rider Waite ได้ นะคะ แล้วก็จะมีคำอธิบายบอกข้างล่าง แต่ว่าก็จะเป็นภาษาอังกฤษเนาะอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น decision นะคะ ก็เป็น the devil change your life นะคะ the tower นะคะ มี the star ก็มีสองถ้วยอย่างนี้เนาะ the moon เป็นเหมือนแบบ angel <laughs> แล้วก็มีพระจันทร์อยู่ข้างหลังนะคะ มี the sun อันนี้ก็จะเป็น the sun อยู่ข้างหลัง แล้วก็มี new beginning นะคะ judgment นะคะ ก็มีเหมือนเนี่ย เป็นคนอยู่ข้างล่างรอฟัง จาก the judgment นะคะ แล้วก็มี the world ก็จะเป็นรูปโลก <laughs> นะคะ ต่อไปก็จะเป็น ถ้วยนะคะ Ace of Raphael นะคะ ก็เป็น Ace of Cups นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบคู่รัก นี่ก็จะเป็นคล้ายๆ Mermaid เนาะ เป็นนางเงือกนะคะ ก็จะมี Angel อ้าวทำไมอันนี้ไม่มี Angel เนาะ <laughs> อ๋อ มีปีกอยู่ข้างหลังนะคะ นี่ก็จะเป็น Five of Raphael Six of Raphael นะคะ ก็จะเป็นเด็ก Seven of Raphael ก็จะเป็นเหมือนถ้วย 7 สี สีรุ้งนะคะ Eight of Raphael นะคะ Nine of Raphael นะคะ Ten of Raphael Page of Raphael นะคะ Knight of Raphael Queen of Raphael แล้วก็ King of Raphael บางอันในพวกที่เป็น Minor Arcana ค่ะ บางอันก็จะมีเป็น Angel มีปีก แต่บางอันก็จะไม่มีเนาะ แต่ว่าขอบทองสวยงาม ต่อไปนะคะเป็นธาตุดินนะคะ นี่ Ace of Raphael นะคะ Two of Raphael ก็จะเป็น2เหรียญนะคะ อยู่ตรงนี้ Three of Raphael นะคะ เป็นกล่องสมบัติเนาะ อันนี้ Four of Raphael นะคะ Oh no <laughs> Ariel ค่ะ ขออภัยค่ะ พูดผิด Five of Ariel นะคะ Six of Ariel ก็จะเปรียบกับที่มีเป็นเหมือน เขาเรียกอะไร ถ้าไม่ใช่ตาชั่งก็ อันนี้คือ ก็คือเปรียบเป็นตาชั่งอะนะคะ หรือว่าเป็นที่เขาแบบขายของอะ <laughs> เรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เป็นหาบเร่อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ Seven of Ariel นะคะ Eight of Ariel นะคะ Nine of Ariel ไม่เห็นมีเหรียญเลย <laughs> Ten of Ariel นะคะ Page of Ariel นี่ก็จะเป็นเด็ก Knight of Ariel นะคะ Queen of Ariel นะคะ แล้วก็ King of Ariel และดูเป็นคนมีเงิน <laughs> ก็ถูกแล้ว <laughs> เป็นพลังงานธาตุดินนะคะ ธาตุเหรียญนะ Pentacles นะคะ อันนี้ก็จะเป็นธาตุลมนะคะ เป็น Michael เนาะ Ace of Michael นะคะ Two of Michael เป็นเหมือนยูนิคอร์นเหรอ ที่มีเขาอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ 2 อัน ที่เป็นใน Rider Waite ก็จะเป็นเหมือนผู้หญิงนั่งแล้วก็มีดาบไขว้อย่างนี้นะคะ Three of Michael ก็เจ็บปวด <laughs> เป็นหัวใจนะคะ ใน Rider Waite จะเป็นหัวใจแล้วก็มี3ดาบใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นผู้หญิงร้องไห้แล้วก็มี Angel นะคะ คอยปลอบเนาะ Four of Michael นะคะ Five of Michael นะคะ Six of Michael Seven of Michael นะคะ Eight of Michael ก็จะเป็นจริงๆอ่ะจะเป็นใน Rider Waite จะเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะที่มีดาบแล้วก็เหมือนถูกรัดรึงเอาไว้อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบปล่อยออกมาเป็นอิสระนะคะ Nine of Michael นะคะก็เป็นจริงๆจะเป็นแบบว่าคนที่นั่งอยู่แล้วก็มีดาบแบบเครียดเครียดมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบเครียดเครียดเหมือนนอนไม่หลับอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเครียดเหมือนกันเนาะTen of Michael นะคะ เป็นเหมือนแบบการจบแล้ว เหตุการณ์ได้จบไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีคำบอกนะว่าแบบเหตุการณ์ได้จบไปแล้วนะคะ แล้วในที่สุดคุณก็ได้เป็นอิสระ มีโอกาสใหม่ๆ ความสุขนะคะ ที่จะตามมา แล้วก็ให้ทิ้งอดีตไว้ข้างหลังประมาณนี้ Page of Michael นะคะ Knight of Michael ก็จะเป็นม้าที่ค่อนข้างจะวิ่งเร็วเนาะ Time to move quickly นะคะ ก็คือเหมือนใน Rider Waite นั่นแหละเนาะ Queen of Michael แล้วก็ King of Michael นะคะ ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น Gabriel จะเป็นธาตุไฟนะคะ จะเป็น Wands เป็น Ace of Wands นะคะ Two of Wands นะคะ Two of Gabriel Three of Gabriel นะคะ 3 ไม้เท้าเนาะ เป็นการเหมือนแบบการเดินทางนะคะ การวางแผน Four of Gabriel ที่จริงๆใน Rider Waite จะเป็น 4 ไม้เท้าเนาะ แล้วก็เหมือนแบบเป็นคนแต่งงานกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เนาะ Five of Gabriel นะคะ Seven of Gabriel นะคะ No Six of Gabriel ขออภัยค่ะ Six of Gabriel นะคะ ที่ใน Rider Waite จะเป็นคนที่นั่งอยู่บนหลังม้า แล้วก็มี 6 ไม้เท้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเช่นกันเป็น congratulations ยินดีด้วย แบบว่าคุณผ่านมรสุมชีวิตของคุณแล้ว ประมาณนี้คุณได้รับ victory คุณได้รับรางวัลแล้วนะคะ Seven of Gabriel นะคะ Eight of Gabriel เป็นนกเนาะ กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวถูกต้องจ้ะ Nine of Gabriel นะคะ แล้วก็ Ten of Gabriel นะคะ Page of Gabriel Knight of Gabriel Queen of Gabriel แล้วก็ King of Gabriel นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทั้งหมด 4 อันเนาะ 4 Major Arcana 4 ธาตุนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าจะเป็นขอบทองนะคะ แล้วก็แยกด้วยสีนะคะ ตามเหมือนตามหลังไพ่นะคะ ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุน้ำนะคะ แล้วก็จะมีปีกเป็นนก แล้วก็สีม่วงก็จะเป็น Major Arcana นะคะ เป็นขอบทอง ทำจากพลาสติก แล้วก็ผู้ออกแบบผู้เขียนคือ raleigh Valentine อ่านไม่ออกนะคะ ขออภัย คือหน้าตาแบบนี้ <laughs> นะคะ ปริ้นที่จีน ผลิตโดย Hay House นะคะ กล่องจากกระดาษ ก็หนังสือก็หนาเหมือนกัน ไพ่ก็จะค่อนข้างกว้างนะคะ กว่าปกติ แต่เวลา shuffle เวลาสับไพ่ ก็จะดีอยู่ ส่วนใครนะคะที่ชอบอ่านแบบ reverse อ่านแบบกลับหัวอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องกลับเอาเองนิดนึงเนาะ เพราะว่าตัวหนังสือทุกอย่างอย่างเงี้ย ก็จะคือเป็นแบบกลับหัวหมดเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้เขาก็ไม่ได้ออกแบบให้มาเป็นกลับหัวแหละ ก็จะเป็นแบบตรงๆอย่างนี้ เพราะถ้ากลับหัวก็จะเป็นแบบนี้ ตัวหนังสือก็กลับหัว ซึ่งก็แล้วแต่คนถนัดนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่เริ่มใหม่นะคะ ก็ดีตรงที่เราก็จะมีแบบ มีตัวเลขบอกนะคะ มีข้อความบอกเนาะ แล้วก็มีบอกว่าอันนี้คืออะไรนะคะ ก็จะง่ายสำหรับคนที่เริ่มต้น หรือว่าจะเป็น keyword ก็ได้ คือข้างล่างอะนะคะ จะเป็นเหมือนคำอธิบายเนาะ ส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นเหมือนแบบ keyword นะคะ ว่าคืออะไรบ้างนะคะ อย่าง Queen of Gabriel อย่างเนี้ย ก็เป็น Passion Charming Brilliant Independent นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเป็นอิสระขึ้นอยู่กับตัวเอง มีความฉลาด มีเสน่ห์ มี passion นะคะ แล้วก็เหมือนแบบว่าคำอธิบายก็บอกว่าคุณสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ในตอนนี้นะคะ ทำอะไรตามที่คุณอยากที่จะทำ คุณมีความสามารถ แล้วคุณก็มีความดึงดูดกับผู้คน หรือว่าให้การช่วยเหลือผู้คนได้อะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยก็ shuffle ก็ดี ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวของเรา ก็ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากดู Pick a Card Pick a Deck นะคะ ก็เข้าไปดูในคลิปอื่นๆของทางช่องก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย